สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เกม Ghost of Tsushima กันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้เราก็จะมาเล่น quest ของท่านอาจารย์ กันเลยนะครับ เราพักจาก quest หลักกันก่อน แล้วก็มาเก็บ quest อาจารย์ ใน quest สุดท้ายแล้วครับหนึ่ง มันมี9 quest เนาะเท่าที่จำได้ เท่าที่เรียนมาเห็นปะมัน แบบ9/9แล้ว นะครับ ก็จะเป็น quest สุดท้ายก็ปิดจบ ของซีรีส์อาจารย์ แล้วก็พอจบซีรีส์อาจารย์แล้วก็จะไปซีรีส์ของท่านหญิงมาสโกะเหมือนกัน นะฮะแล้วก็จะจบเหมือนกัน นะครับ ใน part นี้เราก็จะมาเล่น quest รอง ของอาจารย์ให้จบ แล้วก็ขอเท้าความก่อนนะครับ ในภารกิจที่แล้วเนี่ย เราได้เจอ โทโมเอะแล้วนะ เราได้เจอโทโมเอะที่ริมชายหาดนะครับ แล้วก็ได้คุยกับจิน โทโมเอะบอกว่า ข้าต้องการให้ท่านซากาอิกับอาจารย์เนี่ย ช่วยข้าหน่อย เพราะว่าพวกมองโกอ่ะมันทรยศข้านะครับ พอ ซาไกได้ยินอย่างนี้ก็เลยมาบอกอาจารย์นะครับ จริงๆก็ อาจารย์ก็ไม่ให้อภัยหรอกครับ ไม่อยากจะยกโทษให้ด้วย เพราะว่า ไปอยู่กับพวกมองโก อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อาจารย์ก็โกรธมาก แต่ว่า ก็ ไปไปมาๆก็เหมือนจะยอมช่วยนะ เพราะว่าก็เหมือนเป็นลูกคนหนึ่งอะนะ สำหรับ อาจารย์นะครับ และในวันนี้เราก็มา ในคราบนักรบปีศาจหน้าลิงไง <laughs> เอา ไปกันเลยครับ ไปอาจารย์อยู่ไหน อยู่นี่แหละ อยู่นี่แหละ อยู่ไม่ไกล เจอแล้ว วู้ฮู้
酒井。
ข้ามาแล้วครับ
巴から知らせが。
ข้าได้ข่าวโทเอบ้างไหม
あやつに会うぞ。次に狙われる場所も時も教えるそうだ。
เราสามคนพบกันแล้วนายจะเผยสถานที่
本当のことを言うでしょうか。
ของพลธนู นายคิดว่าจะบอกความจริงกันเหรอ
すぐにわかる。
เดี๋ยวก็รู้ซากาอิ
よいか、一つの過ちも許されんぞ。
จะผิดพลาด ไม่ได้ขาด
心得ております。
ข้าเตรียมการมาแล้วท่านอาจารย์
行こう。
ไปกันเถอะ ปล่อยวาง
行き先は？
เราต้องมุ่งมา
産谷の北、
ทุยมุ่งหน้าไปที่ใดทางเหนือของอ่าว
捨てられた賭場で待っておるらしい。
นางส่งสารมาให้เจอที่นั่น
奇襲には格好の場所。
利はこちらにある。
อาจจะเหมาะกับการซุ่มโจมตีนะ
あやつは蒙古に裏切られ、
เราถือไพ่เหนือกว่ากองทัพมัน
窮地におるてな。
窮鼠は猫を噛むと言います。
หักหลัง
所詮ネズミはネズミだ。お前にできることは二つ。助けを求めるか、裏切るか。あやつを知った今、どう思う？
私を殺さなかったのは先生を油断させる策やも。
返り討ちにしてくれるわ。
待ち伏せでなければ司祭を聞き、猛虎の企てを止めるため手を組みます。処罰はその後に。
民を殺した報い、受けてもらわねばな。
อย่างไรเสียก็ต้องชดใช้ เอาละครับเราไปกันอย่างไวๆเลยนะครับ เมื่อกี้ก็ คุยกับท่านอาจารย์มา ก็อาจารย์บอกว่านางต้องชดใช้นะ
何か聞くおつもりですか。
巴と話すことなどありゃせん。
寝返ったわけはあの日からずっと普通なのでしょう。
わしに背を向けたのだ。話してなどやるものか。
อาจารย์บอกว่าโทโมเอะต้องชดใช้ในสิ่งที่เขาทรยศนะครับ
気を抜くな。
โอเคถึงแล้ว คือยังไงก็ ไม่ได้จะยกโทษให้แบบ
ここからは歩く。
100% ฉันจะไม่ให้ยกโทษให้เธอแบบ 100% หรอกนะ ต้อง ให้เงินค่าก่อน100 ล้านไม่ใช่
かがめ。
ย่อต่ำไว้
敵が隠れておるやもしれん。
บริเวณนี้เป็นจุดซุกซ่อนของพลธนูที่ดีเลยล่ะ โทโมเอะอาจจะ ซุ่มเราอยู่ก็ได้ ครับ เฮ้ย อยู่ไหน
あれが飛ば
นั่นไงหมดจาพนัน
敵はいません。
見えぬだけよ。
ไม่มีทหารมองโกเท่าที่ตาเราเห็น
止まれ。右手にある岩、
หยุดก่อน ดูหินที่โผล่มาด้านขวา
あそこに身を隠す。
ข้าจะไปยืนอยู่บริเวณนั้นส่วนเจ้าก็อาจารย์จิน
お主は。
ข้าจะฆ่าเจ้าป่าที่นี่คงสิ้นลมหายใจไปแล้ว
あやつ。
บ้าแท้มาทางนี้เถอะ
ここで待っておれ。
私も共に。
ไม่มีทาง
抜かるなよ。
ระวังตัวไว้ให้ดี คือบอกว่าถ้าจะฆ่าฆ่าไปแล้วงั้นเหรอฆ่าก็ตายไปแล้วอย่างนั้นเหรอ ซูเปอร์เอะ
先生、
อาจารย์
ジン。
จิน
相も変わらずいい度胸だ。
มั่นใจในตัวเองเสียเหลือเกินนะ
教わるまでもなかったことです。
เรื่องนี้ท่านไม่เคยสอนข้าเลย
弓兵が攻めてくるそうだが、時と場所は。
พลธนูของเจ้าวางแผนโจมตีที่ไหนเมื่อไหร่
うむぎ谷、
หาดอุมุกิ
すでに向かってる。
なぜ教える？
พวกมันกำลังมุ่งหน้าไป บอกเราทำไม
ハーンへの仕返し、
คานทรยศข้า
私が弓兵をいます。
ข้ากำลังจะจัดพลธนู
加勢しなければ村は蹂躙されるということか。
และเจ้าก็ไม่หยุดยั้งพวกมัน ให้พวกมันฆ่าทุกคน
信用できんな。
ข้าไม่เชื่อเจ้าหรอก
構いません。高みの見物でもします？
วางเฉยสิ แล้วดูว่าเกิดอะไรขึ้น
しまった。
บ้าเอ้ย
猛虎につけていたか。
พวกมันตามมา
巴待て。
นางเด็กชั่วโทมัสเอก <coughs> อย่าเพิ่งด่ากันครับ มาอยู่ไหนวะ เรา หุย ตัวใหญ่ อย่าโอ้โหมันทำงานกันเป็นลบ นี่แหละ อย่านะทีละคนนะ เฮ้ยลบโอ้โหหลบไม่ทัน โดนเพื่อนไปเด็ก
巴、
กลัวเหรอ
かかりおったな。
ไม่ต้องไป
しておいでのようですね。
เดี๋ยวข้าช่วยเจ้าเองโทโมเอะอุ๊ยใครอะ เฮ้ยใครโดโซวะ จัดการโดโซก่อน นี่แน่ ข้าไม่หิวอุ๊ยธนูพิษด้วย อุ๊ย ข้าไม่หิวไม่ต้องให้โดโซข้า นี่แน่ ดับไป อ้าวไอ้ดาบมานี่เฮ้ย นี่แน่ใครยิงวะอาจารย์จะยิงผมเหรอ ทำอย่างนั้นได้ยังไง
もう罠を張るでない。
พอกะทีกับดักเจ้าโทเว
罠など張っておりません。
ข้าไม่ได้วางกับดักนะ
巴は応戦しておりました。
นางโจมตีทหารมองโกนะอาจารย์
芝居だ。油断させるためのな。
เพื่อหลอกลวงให้เราไม่ประมาทไง
そんなに私に殺されたいのなら
หากข้าจะหมายให้ธนูปักหัวท่าน
望み通り言ってあげましょう。
ท่านก็ไม่อาจหยุดข้าได้หรอกพอก่อน
やめよ。このままでは村が危ない。
ศัตรูกำลังจะบุกโจมตีที่อารุอุกิเราต้องไปได้แล้ว
すぐに立たねば。
そうだな。
ได้
だが巴、
แต่ถ้าโทโมเอมีพิรุธแม้แต่เล็กน้อย
妙な動きをしたらその場で切り捨てるぞ。
นางจะชดใช้ ด้วย
二人とも
อ่านไม่ทันสองคนมาทางนี้
早く。
ไปครับ
蓬谷を救ったとてお前の罪は消えん。
ขอบคู่ข่าวอิดไม่อาจจะชดใช้ความผิดของเจ้าได้หรอกนะโทโมเอะ
技を教えたのは脅されたから。
ではなぜ中山砦で島の者を殺した。
拷問を受けてたから。私が人思いに殺してあげたら、猛虎に気に入られた。生き延びたこと謝らないの。
โอ้ได้ไงไปพวกมองโกป่ะนะ
猛虎の番兵。
สามะ
私がやる。
พวกลาดตระเวนมองโก เฮ้ย เอ้ยอุ้ยมันมาจากไหน เนียนเหรอ นี่แน่ จัดโดโซก่อน ไม่เอาโดโซ เก็บเรียบเลยว่ะ อย่างไวเลย หนีเหรอ เอา ช่างมัน
山への近道はわかるか。
<laughs> ยิงพลาดเอง จะเท่ซะหน่อย
我らの姿を見られた
ถ้าผมมาเห็นเรามุ่งหน้าไปทาโอกิคนธนู
弓兵に用心する。
確かに
ของโทโมเอะไม่ไหวนะ
街道は避けましょう。
เห็นด้วยเราควรเลี่ยงถนนไป
腹を突っ切るぞ。
ผ่านพรุ่งนี้ไป
どうやって赤島の野営を？
お前の手下に襲われ、後を追ったのだ。
แหม
手を出すなと命じたのは
ช่วงนี้มันสวยจังเลยอะ
野営を増やすつもりでしたから。
บรรยากาศดีดี
手下に感謝せねばな。
โอ้มุมนี้แบบสวยมาก
串につく頃には弓兵は手に負えなくなる。
ว้าว
命令も無視された。
โหนี่เหรอขุมพลังของ PS5 เนี่ย มันสวยจริงๆเลยนะ
援軍だ。
เบื้องหน้ามีอีก
数が多い。
行くぞ。
มากมายเลย โอ้โห ยิงไม่เข้าหรอกมันเป็นเกาะ ต้อง เข้าไปอย่างนี้ อุ้ยอุ้ยโอ้โห ฝากดูหลังให้ข้าด้วยท่านอาจารย์โทโมเอะข้าจะเข้าไปฟันมัน ให้สายธนูเขายิงไว้ครับเราสายฟัน นี่แน่นี่แน่ ลงน้ำหนักลงน้ำหนัก หนักไปสิ นี่แน่นี่ หมุนตัว ยังจะมาแวะยิงอีกเหรอฮะ เฮ้ยโอ้โห นี่แน่ ยิงอยู่นั่นแหละ
先生のような口ぶりだ。
原の奥にある林、あそこならば休めそうだ。
巴、串でお主が猛虎といた姿を見たという女がおったぞ。
生きたまま焼いた女だ。
私がいたのではありません。
だがお前が鍛えた弓兵だ。
私はいつもいたずらに人を殺すなと命じてた。
จะบอกว่าที่สอนพวกมันก็คือเอาตัวรอดอย่างนั้นแหละ แต่เจ้าก็ฆ่าคนไปเยอะเหมือนกันนะโทโมเอะ
こっちへかがんで。
โกจิ
猛虎は多勢であるな。
ทัพมองโกมากันเต็มกำลังเลย
私を追っている。負けてなかった。
พวกมันกำลังล่าตัวข้า
さようなことは早う言え。
ก่อนหน้านี้ไม่เอะใจเลยเหรอ
それは
夜まで待ちましょう。
ข้าคน ก็บอกอยู่นี่ไง
闇に乗じ活を見出す。
รอจนกระทั่งค่ำ เราจะอาศัยประโยชน์ช่วงนั้น
村が襲われるか。
いえ、
เราจะโจมตีพวกมัน
まず弓兵を置き、
ไม่ได้ เราจะต้องวางพลธนูดักไว้
村の出入りを固める。殺しを恐れ。
ไม่ให้ผู้ใดหนีออกไป
少し休め、
เชื่ออย่าง
俺が見張ろう。
พักเถิดค่อยฟองเขาเข้าเฝ้าคอยระวังไว้ ลิ้นเปี้ยแล้วไม่ทันไร
日が沈んだ。
อาทิตย์ตกแล้วพร้อมไหม
行くぞ。
巴、先に行け。
โทเบะทำไปก่อน
我らが続く。
อาจารย์กับข้าจะคอยตามไป
後ろから刺すつもりでしょ。
敵がお前に気づいたら、我らが身を隠し切る。
เจ้าจะแทงข้างหลัง ได้เหรอ เมื่อถามโมโกเห็นเจ้าก่อน
いざ。
離れないで。
巴から目を離すでないぞ。
ข้าจะลอบไปจัดการมัน
先生、聞こえてますよ。
知る。
<coughs> ไปครับ ภารกิจลูกศิษย์ทั้งสองและอาจารย์ อบอุ่นเหลือเกิน
物見がおるな。
ジン、
เบื้องหน้ามีถามโกอยู่
一人は
จินเจ้าเก็บคนหนึ่งข้าเก็บไปคนหนึ่ง
私はもう一人。
อุ้ย นี่มัน sniper นี่ Call of Duty ดีกว่า ไม่ได้ Call of Duty เลยอ่ะ นี่เราอยู่กับ
まだ気合だ。身を隠せ。
ในพเอ อยู่กับโซฟปะเนี่ย ไม่ใช่ดิ มันมาวะ
Даагуур над дээр.
ถ้ากูดัดดิ
Бусад нь эндээс сонор сэрэмжтэй бай.
ดัดดิอุตตรุมมุมเตรดะพูดอะไรวะ
さむなよ、酒井。
เตรียมตัวไว้สกายอย่าพลาดท่านอาจารย์
先生、よく狙って。
โอเค เก็บทีละคนเลยนะ งั้นเราเก็บคนนั้นให้สองคนนั้นเก็บใกล้ไฟไป
一夜一殺。
อย่างแม่น
先生、高落としの技で二人仕留めましたね。
แหม อยากจะเล่น Call of Duty เลย
見てたか。
อยู่กับกัปตันไฟอยู่ปะเนี่ย
お前は構えを変えたな。
右腕を下げたことで矢を放つときに。
おお、よう考えたの。
โอ้น่าสนใจจังเลยนะ
これはどうにもできない。
ไม่มีผู้ใด
ここで戦えば弓兵に気づかれる。
น่าจะราบรื่น หากทีนี้เราเริ่มที่นี่คน
村に着く前に襲われるぞ。
จะตื่นตัวเริ่มการโจมตีก่อนที่จะไปถึงอ่าว
酒井、どう見る？
พวกเราจะเสี่ยงไม่ได้
私が先陣を、後ろは任せます。
ตามเข้ามาอย่าทิ้งห่างแล้วกัน โอเค อย่าให้มองโกเห็นคุณ อีกแล้วเหรอ อ้าวโอเค ให้เราคิดเองใช่ไหม เตรียม ไว้ก่อนเลย โอเคมาหันหลังหมดตรงนี้ เราก็ไปตรงนี้ครับ คิดว่าน่าจะได้นะ แล้วก็หลบในพุ่มหญ้านี้มันจะไม่เห็นนะครับ ตราบใดอยู่ในนี้และไม่ใกล้เกินไปมันก็จะไม่เห็นเรา มันเดินไม่เดินว่ะ โอเค โอเคมันเดินแค่นี้นะ เราก็อ้อมหลังมันได้ปะ โอ้โห เสี่ยงมากเลยนะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ เฮ้ยเฮ้ย โอเคมันหายไปนู่นแล้ว แล้วก็ อ้อมหลังนี้ไป แล้วก็อ้อมหลังตัวนี้
Чи харав уу?
นี่ โอเคปิดป่าไปก่อนตัวหนึ่ง จำเป็นนะใครขวางทางก็เก็บมันเฮ้ย ให้ตายเถอะ ในบ้านนี้มันหันมาฝั่งนี้เหรอ คงต้องเรียกมัน ไปดูของก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย มันหันไปฝั่งนี้ หันฝั่งนี้ให้มันไป ไม่ได้ไม่ถึงว่ะ แม่งเอ่ย โอ้ย อ้อมหลังนี้ก็ได้ ได้อยู่ปะ ได้ ไม่มีอะไรยากเกินไปแล้วเปล่าวะ ถึงเราจะเล่นโหมดยากอะ่ะก็ไม่มี เกมไหนยากเกินมือเราหรือเปล่า โอเค ราบรื่นอยู่นะ
私の弓兵。
พลธนูที่ข้าฝึก
奴らは攻撃されたと分かれば村に戻る。籠城に持ち込まれてしまう。
ทันทีที่เราจู่โจม พวกมันจะล่นถอยเข้าตัวเมือง
荷車に樽がある。
ผู้บริสุทธิ์จะล้มตายนะ
後ろに回り込めば火矢一本で
เจ้าเอาไปข้างหลังถังนั้น
いればこちらの居所も知れる。林から狙えるか。
จากนั้นก็จุดไฟ
遠すぎるね。近寄ってみる。
ถ้าข้ายิงพลาด เลยต้องเข้าไปใกล้ๆไงล่ะ
犯した罪を償わせてほしい。
ให้ข้าได้แก้ไขความเสียหายที่ข้าทำไว้เถอะ ไปซะ
信じるか？
เจ้าเชื่อใจนางเหรอ
信じるのは巴の復讐心。
ข้าเชื่อใจความกระหายแค้นของนางต่างหากแล้ว
なかなか足取りがつかめぬわけだ。
เช่นนั้นนางถึงได้นำเราถึง
教えの賜物ですね。
มาอยู่เหนือก้าวเสียนาน
まあな、備えろ。
ข้ารู้เตรียมพร้อม
今だ！
ไปลงมือเลย นี่ นี่แน่เฮ้ยหอกเหรอ หอกเอา เฮ้ยจะไปไหน นี่แน่ โดน skill นักรบปีศาจหน่อยน้อง รู้จักไหมนักรบปีศาจหน้าลิงอ่ะ มา
今ので最後だな。
สวย ฆ่ามัน หมดจดอีกแล้วงานดีว่ะ ไม่ครับอาจารย์
まずまずの出来だ。
ไม่เร็วดีสาไกโ
巴はどこです？
知らん。
ทเบอยู่ไหน
怪我でもしたか。
ข้าไม่รู้ นางบาดเจ็บหรือเปล่าโทเบ
巴！
อ้าว ไปไหนของเขาอะ
戦のしまいにはあの道のそばにおったが。
ช่วงศึกใกล้จบเคยเห็นนางอยู่
村へと続く道です。
บนนั้นน่ะ นางไปสู่
まさか退却した蒙古におったか。
อ่าวหรือเปล่า หาวิทหารของครู
そうかもしれません。
อ้าวโทเบมันหายไปแล้ว หายไปไหนวะ
弓兵を殺したところで巴の罪は消えん。
โทเบรู้ดีว่าสังหารพลนู
復讐は果たしました。
ตนน่ะ
狙いはそれだけか。
最後まで戦ったのは邪魔な敵を一掃するためでしょ
それは分かった。では産麦谷には何がある。
う。
โอ้นี่อ่าวตรงนี้นี่หว่า
村には野党とならず者しかおりません。そうか、仲立ちだ。
島から出るため船が欲しいのだ。
เฮ้ยแต่ว่าในนี้มันพวกหมวกฟาง เยอะมากเลยนะ ครับ
そこもと、
เจ้านะ
どうされました？
ขอรับไหนท่าน
女が通らなかったか。
เห็นสตรีนางหนึ่งวิ่งมาถึงนักรบหญิง
一人浜の方へ行きましたが。
นางมุ่งไปที่ชายหาดขอรับ
急ぐぞ。
ทางนี้ ไปเลยครับ แถวนี้มันซามูไรเยอะนะถ้ามองโกมันจะมาบุกทีเนี้ย
巴め、たばかりおって。
โทโมเอหลอกใช้พวกเราอีกแล้ว
ですが、産麦谷を救いました。
นางช่วยปกป้องอ่าวอุมกีนะ
あやつは追われておった。
หามองโกล่าตัวนาง
わしらは本土へ渡る道を開いてやる。
เราหาทางออก
常に先を越されますね。
ที่ปลอดภัยจากนางไง
だがまだあやつを止められる。
เราช้าไปกว่านางก้าวหนึ่งอีกแล้ว เอาละโทโมเอะอยากออกไปจากเกาะโทโมเอะเคย คุยกับจีนแล้วก็เล่าให้ฟังว่าอยากออกไปแผ่นดินใหญ่เพื่อไปเปิดแบบเรียวกังนะครับ เฮ้ยอาจารย์จะยิงหรือเปล่า
先生。
เดี๋ยวก่อน อ่านก่อน เขียนว่าอะไร
石川先生とは
ท่านอาจารย์อิชิคาวะ
強く憎み合いました。
เราต่างตัดสินใจ อีกฝ่ายไม่ใหญ่ดีแต่พระพุทธองค์ก็สอนไว้ว่าศัตรูที่ใหญ่หลวงที่สุด
ブッダの教え通り最大の敵は最高の師匠なの。
สามารถเป็นครูที่ดีที่สุดของเราได้
稽古の日々
ข้าซาบซึ้งที่ท่านถ่ายทอดความรู้ให้
感謝してます。そして最後に手を取り合う。
รวมถึงให้โอกาสข้าต่อสู้เคียงข้างท่าน เป็นครั้งสุดท้าย
あなたの弟子であり、
ข้าเคยเป็นศิษย์ท่าน
娘である道もありました。
และอาจเป็นลูกสาวท่าน
しかし我が弓は
ทว่าบัดนี้ข้าได้ทิ้งวิชาธนูไว้เบื้องหลังแล้ว
対馬に置いていきます。今の私は
สิ่งใดที่ข้าอยู่
放たれた矢。
ภายภาคหน้า ข้าเป็นดั่งศร
行き着く先は分かりません。
ที่ถูกแผงจากธนู
あとは
มิอาจบอกได้ว่า
吹く風に任せます。
ยามลมจักพาข้าไปที่ใด
終わったな。
มันจบแล้ว
京都に着けるかもしれません。
นางอาจจะไปถึงที่เกียวโตจริงๆก็เป็นได้
ああ、巴なら、
หากไม่ใช่นาง
つけるであろうな。
ข้าคงพูดได้เต็มปากว่าเป็นไปไม่ได้ ไม่จบสวยเหรอ
戦は終わっておりません。
เรายังมีสงครามที่ต้องสะสางให้เสร็จ
島を取り戻さねば。
แล้วก็
わしからお主に教えられることは
กู้บ้านเรา ชีวิตนี้ข้าไม่มีสิ่งใดจะสั่งสอนเจ้าอีกนอกจากเรื่องนี้
あと約束しろ。
จงให้คำมั่นแก่ข้า
わしと同じ轍を踏むなよ。
ข้าจะไม่ทำผิดซ้ำรอย
肝に銘じておきましょう。
ข้าสัญญาท่านอาจารย์ อย่าทำผิดซ้ำรอยอาจารย์นะครับ ปล่อยวาง เย้ happy ending ว่ะ เยี่ยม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  หน้ากากแตกของทูเอ แล้วก็ได้ ลายธนูมาใหม่นะครับ
心配は無用だ。
นางดูแลตัวเองได้เนาะ แต่หน้าดูเศร้าๆนะอาจารย์นะ อาจารย์หน้าแบบเศร้าเศร้ามาก
腕を磨いておけ。
มารับคมธนูของเจ้าด้วยซาไก ครับ แล้วก็เราก็โค้งคำนับสักทีหนึ่ง
あまり干渉にふけんでない。
อย่าทำเป็นซึ้งหน่อยเลยซาไก เอาละครับสำหรับ part นี้เป็น part สั้นๆ สั้นปะวะ ก็สั้นอยู่นะ เป็น part สั้นๆ ปิด quest ของท่านอาจารย์นะครับ ก็ เดี๋ยว quest ต่อไปก็จะเป็น quest ของท่านหญิงมาสโกะ เดี๋ยวเรามาติดตามกัน part หน้า กันเลยนะครับ ไม่ก็อาจจะรวมเป็น part เดียวหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามชม แล้วก็มาเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ สำหรับวันนี้รักษาสุขภาพด้วย บุยบุยบ๊ายบายครับ